ผู้เกิดมาเพื่อฆ่าตนเองพระพุทธภาสิตยโยซาสนังอรหตังอริยานังธรรมชีวิตังปฏิโกสติดุมเมโทลิทิ้งนิซายปาปิกังพลานิกันตะกัเซวะอัตะคันยายะพันลติแปลกว่าว่าผู้ใดมีปัญญาสามอาศัยทิฏฐิชั่วย่อมขัดคานคำสอนของพระอริยเจ้า ผู้เป็นพระอาหารหันต์ผู้มีชีวิตอยู่โดยธรรมผู้นั้นเกิดมาเพื่อฆ่าตัวเองเหมือนขุย้ไผ่เกิดมาฆ่าต้นไผ่ฉะนั้นอธิบายความในที่นี้จากความได้ว่าผู้คัดค้านคําสอนของพระพุทธเจ้าผู้เป็นพระอาหารหันต์ห่างไกลาจากกิเลสเป็นอริยะและมีชีวิตอยู่โดยธรรมที่คัดค้านเช่นนั้นไม่ใช่เพราะเพื่อจะปรับปรุงคําสอนให้ดีขึ้นแต่เพราะมีทิฏฐิชั่วมีความเห็นผิดเป็นชอบ และไม่ต้องการให้คําสอนของพระพุทธเจ้าแผ่ออกไปเพราะการแผ่ออกไปแห่งคําสอนของพระพุทธเจ้าทําให้บุคคลเข้าใจถูกมีความเห็นถูกข้อนั้นย่อมขัดกับผลประโยชน์หรือทิฏฐิอันชั่วของตนการกระทําเช่นนั้นเป็นการฆ่าตนเองเหมือนขุยภัยเกิดขึ้นเพื่อฆ่าตน้นภัยคือต้นไัยป่าเมื่อตูกขุยแล้วก็ตายต้นกล้วยก็เหมือนกันออกเครือแล้วตายพวกนี้ออกลูกได้ทีเดียวแม่มาอ,สอัสดร เมื่อมีลูกก็ตายสมดังพระพุทธภาษิตว่าพลังเวกดาลิงหันติพลังเวลุงพลังนะลังสักกาโรปุริสั่งหันติคับโฮอสตริงยธาว่าว่าผลกล้วยย่อมฆ่าทนกล้วยขุยไผ่ฆ่าทนไผ่ผลอ้อฆ่าทนอ,อ้อลูกในท้องฆ่าแม่ม้าอสรดรชั้นใดสการะย่อมฆ่าคนชั่วชั้นนั้นเหมือนกันรวมความว่า สักกระความนับถือทรัพย์ยศละเกียรติเมื่อเกิดขึ้นแก่คนชั่วย่อมเกิดเพื่อฆ่าเขาอย่างเดียวเกิดขึ้นเพื่อเป็นโทษแก่เขาหาเป็นคุณไม่คนนิสัยฐานสนานชั่วเหล่านั้นขวนกวายให้ทรัพย์ยศเกียรติเกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เมาอ,อยู่ในทรัพย์ยศและเกียรติเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นอาวุธฆ่าเขาเพราะความเมานั่นเองท่านจึงเตือนว่าเยาโซลัทธานะมัชยยะ ได้ยดแล้วไม่พึงเมาการเมายดเมาเกียดเมาชื่อเสียงนั้นมีผลร้ายมากกว่าเมาเหล้าเสียอีกเพราะมันเมาเหล้าเช้าสายก็าหายไปแต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืนคนฉลาดย่อมพยายามทําให้ความลําบากยากเข็นเป็นขอนร้องเหยียบไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและความสําเร็จทาลาายศชื่อเสียงให้เป็นเครื่องมือสําหรับประกอบความดียิ่งยิ่งขึ้นไปแต่คนโง่กลับทําในสิ่งที่ตรงกันข้ามเรื่องนี้ พระศาสดาทรงแสดงขณะที่ประทับอยู่ณพระเชตวันวิหารทรงปรารบพระกาลเถระมีเรื่องยอดดังนี้หญิงคนหนึ่งในเมืองสาวัตถีเป็นโยมอุปัาของพระเถระนั้นทํานุบํารุงพระกาลเถระประดุดมารดาพึงกระทําต่อบุตรเพื่อนบ้านใกล้รอนเคียงของหญิงนั้นไปฟังธรรมในสนักพระศาสดาแล้วกลับมาสันเสิรพระศาสดาและพระธรรมเทศนาของพระองค์ว่าแหม พระพุทธเจ้านี้อัศจรรย์จริงพระธรรมของพระองค์ก็ไพเราะยิ่งนั้นฟังคาของเพื่อนบ้านแล้วอยากไปฟังธรรมของพระศาสดาบ้างเมื่อพระเถระมารับอาหารในตอนเช้าจึงบอกแก่พระกาละว่าท่านเจ้าขา้าดิฉันอยากฟังธรรมของพระรศาสดาบ้างอย่าเลยอุบาสิกาอย่าไปที่นั่นเลยไม่จําเป็นหรอกพระกาละห้ามวันนุ่งขึ้นนางขออีกแต่พระเถระนั้นก็ห้ามอีกถึงสามครั้ง แต่นางก็ยังอยากฟังธรรมในสนักพระศาสดาอยู่นั่นเองที่พระกาลเถระ,ระไม่ประสงค์ให้อุบาสิกาไปฟังธรรมก็โดยความคิดเขาว,ว่าเมื่อนางฟังธรรมของพระศาสดาแล้วจะแตกจากเราไปเลื่อมใสพระศาสดาเสียวันหนึ่งหญิงนั้นตื่นแต่เช้าบริโภคอาหารเสร็จแล้วสมาทานอุโบสถและสั่งบุตรีไว้ว่าเจ้าจงปฏิบัติบำร,รุงพระผู้เป็นเจ้ากาละให้เรียบร้อยอย่างที่แม่เคยทำมาดังนี้แล้ว รีบไปยังเชตวานารามเฝ้าพระศาสดาเพื่อฟังธรรมเมื่อพระกาลเทระมาถึงบ้านมุตรีของนางก็อังคาดพระเถระอย่างเรียบร้อยอย่างที่แม่สั่งพระเถระถามหาอุบาสิกาทราบวา่านางไปวิหารเชตวันเพื่อฟังธรรมของพระศาสดาพอได้ยินเท่านั้นความเร่าร้อนโคลนกยก็เกิดขึ้นแก่พระกาลเทระนึกหวั่นเกรงไปว่าเมื่อนางเริ่มมสายพระศาสดาแล้วจะแตกจากเราเขาเรีบก,กลับไปวัดเชตวนัน หญิงนั้นนั่งฟังธรรมอยู่ในสำน,นักพระศาสดาจึงทูลว่าพระเจ้าข่าหญิงคนนี้เขานักไม่อาจเข้าใจธรรมกถาอันละเอียดได้โปรดอย่าทรงแสดงธรรมกถาอันละเอียดปฏิสังยุตด้วยสภาวะมีขันเป็นต้นขอจงตรัสแต่เพียงคาถาอันว่าโดยฐานและสิลเป็นต้นก็พอพระศาสดาทรงทราบอัจฉริยะสัยของเธอว่าที่พูดเช่นนั้นเพราะเหตุใดจึงตรัสเตือนว่าดูก่อนภิกษุเธอเป็นคนปัญญาโฉด อาศัยทิฏฐิอันชั่วช้าห้ามรามขัดค้านคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นการพยายามเพื่อฆ่าตนเองพระศาสดาตรัสต่อไปว่าผู้ใดมีปัญญาซา,ามอาศัยทิฏฐิชั่วย่อมขัดค้านคำสอนของพระอริยเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์มีชีวิตอยู่โดยธรรมผู้นั้นเกิดมาเพื่อฆ่าตัวเองเหมือนขุยไผ่เกิดมาเพื่อฆ่าตนไผ่ฉะนั้นจบเทศนาอุบาสิกาดำรงอยู่ในโสดาปฏิพลน